สวัสดีครับกินข้าวบ้านพรานพรครับวันนี้สุดยอดมาก โอ้มี สะเดาครับสะเดาที่ เก็บแถวบ้านนี่ครับสะเดานะครับ นี่ครับน้ำพริก โอ้โหกะปิ น้ำพริกกะปิสุดยอดมากครับนี่ โอ้โห นี่ครับแล้วก็ แล้วผักนะครับนี่เป็นมะม่วงนะ มะม่วงนะครับนี่แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่ามะเขือพวงนะ มากินแอมเลยครับ แล้วนี่คือ โอ้ ตือฮวนครับ โอ้ ลองดูครับเป็นยังไง โอ้ร้อนจับหูก่อน ร้อนครับ สุดยอดมากเดี๋ยวจัด สนามก่อน บับ บึบบึบ อืมนะครับ สุดยอดมากครับวันนี้
ไป จะโดนตีเองอะ
แล้วก็มี เช่นเคยครับพี่แดงก็เป็น เป็นแม่ครัวเช่นเคยครับผม นี่ครับมาแล้วต้ม ต้มเอ่อ มะระนะครับต้มมะระ ร้อนๆโอ้โหร้อนๆนะ สุดยอดมากครับ บิ๊ก อือหือ บิ๊ก บิ๊ก นอนนะ
เอาบิ๊กลงมาคุณชาย
เออใช่บิ๊กนอนครับ
อันนี้แกงขี้เหล็ก
โอ้นี่มีแกงขี้เหล็กด้วยครับ โอ้โหนะ อือ
เหลือข้าว ไป ขึ้นบ้าน
โอ้นี่ครับข้าวเยอะครับ นั่นคือ
แกงไตปลา
บวบ แกงไตปลายครับโอ้โหนี่ครับ สุดยอดมากครับ โอ้แจ่มครับแจ่มมันแจ่ม
จำไหม
สุดยอดครับ นี่วันนี้
ไปรถ
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
ไป อืม
นี่ นะครับโอ้ย
คุณแม่ยากันดู
อยากอยากทำ
นี่ครับผม
แล้วทำไมเอาหน้า ไปใต้ใต้ตีน
นี่ครับโอ้โห แกงเขียวร้อนๆนะครับโอ้โห ต้มไอ้
อันนี้แกงไตปลาเพื่อนเอาแกงมาให้
นี่ครับ
เพื่อนไปลูกดู
เมื่อกี้พี่ฟอนพี่ฟอนเล่าให้ฟังแล้วว่าแกงไตปลาครับเมื่อกี้ก็ต้องเอ๊ะ
ร้าน
อืม
เพื่อนมันเอา มาฝาก
สุดยอดครับ มาครับมามามา มาลุยกันครับวันนี้ มานะครับโอ้โห โอ้สุดยอดมากครับเดี๋ยว กับข้าวครบไหม วันนี้ถ้ากินนานไปก็ต้องขอโทษด้วยครับเพราะว่า โอ้โห อ่ะเอาไปเลี้ยง
อืม
ดูครับดูดูดู
ไม่รู้จะกินอะไรถูกเลย
โอ้โห
อืม
นึกว่าวันพระใหญ่ มาครับมามา โอ้
แกงอุจจาระเหล็ก
ละ
มาลองดูนี่ก่อน เติม เบรกครับปุ๊บ นี่ครับเป็นมะม่วงนะ คำแรกก่อนปุ๊บนี่นะ อืม
อะไรแบบนี้
ระวัง ระวังนะเผ็ดมาก อืมเผ็ดมาก อืม
ของแท้
อืม ขอบคุณพี่แดงครับที่ทำ ของอร่อยให้ทาน มันละเนี่ยมัน อืม ถ้าอยากไว้ต้องอันนี้นะ พริกปิ ใบมะกรูดเยอะครับ เล่นมะกรูดเลย ซัดเลยพี่บอลตึงบอล
เดี๋ยวลอง
ค่อยๆกินไปครับอันนี้ มะม่วงครับ แบะ สองลูกเลย ครับ
ตือหวน ติ
เออ แกงเรียกครับ
แกงขี้เหล็กใส่เนื้อปลาทูจ้ะ ไม่ได้ใส่หมู
อย่า
เนี่ย ต้นหน้าบ้านเนี่ยกับปั้นหนึ่ง
อืม
ได้ปั้นหนึ่ง
อย่าเพิ่งด่วนตักเข้าไปนะครับ ดูด้วย
โรเบิร์ต ทำเนี่ย ไม่ได้ชัวร์
ไอ้ มันเขาละได้ยัง
ได้
ไม่เอามั้ง
ตอนแรกเห็นโอ้โหเกิดดีนะ
ไม่รู้
โอ้
ขุดแล้วขุดได้แล้ว
มันมันแก่น
รอเวลา
มันแก่นนี่บอล มันแก่นด้วยมันเป็นมันไม่สมบูรณ์ด้วยผมเห็นมันแก่นแก่นนะ หรือเป็นพันธุ์นั้น แกงไตปลาครับ ที่พอเป็นคนใต้แท้ทำมานะ อืม
ลืมไปนี่เลย ตือหวด
อืม กินเยอะ
ข้าวนะข้าวเยอะไม่ต้องกลัว
อืม
พรานพรทำข้าวเอง
วันนี้ไม่ต้องห่วงครับกินเยอะ อืม อืม เนี่ยเด็กกินกินหมดเลย
ข้าว
อืม
เดี๋ยวไปกินเลี้ยงต่ออีก
พรานพรเติมข้าวแล้วครับ
ข้าว
อืม อืม
สุดยอด
อืม บวกครับ ใส่ ครับ อืม เอา
การจับเลย
ครับ อืม
ตักไปเลย
อืมอึ๊บ กับวาง น้ำพริกกะปิครับบาบก็ให้ นี่ มี
ใส่ข้าวโพด
มีเอ่อ มะม่วงอ่อนแล้วก็ นี่นะครับ นี่
อืมทำ โอ้ยมันระวังไปเดี๋ยวไอ้มนต์ ได้ไหม
ไป
อืม
แกงเด็กอืม
นี่หมดเลย
แต่ไม่กล้าไม่กล้าใส่นะเพราะว่าต้องปอกก่อน ไม่งั้นโอ้โห ต้องคืนครับ อืม
เอาไข่ใส่
อืม
ดูก่อน
อืม
กินข้าวสองสองรอบ
ครับ
สามตัวเนี่ย ทำมาแล้วอิ่มไม่อิ่ม
อืม
ทำใหม่อีก นั่นแหละเหลืออยู่หน่อยนึง
ไม่จอด
กินได้เหรอ เออ บานครับดอกบาน จะกินได้
เบรก เบรก
มันเลย มะม่วง มันเป็นกะปิเผ็ดนะพี่บอล เผ็ดปะ ได้ไหม
ข้าวไหม
อืม ต้องขอ
เอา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 ไหม
ต้องขอ
เอาข้าว
ขออืม อืม แต่ว่าผมก็ แกงไตปลาไม่เผ็ดนะ ไตปลาไม่ไม่เผ็ด
ร้อน
อะไรสุดยอดอะไร
ร้อนเผ็ด ไม่รู้ว่าเผ็ดยังไง
แกงเลือดข้นมาก ข้น
ได้
จาน
โอ้โห
จานเอา
กระเดา ดับเผ็ด
ใช่เปล่ารู้ หรือว่ายิ่งเผ็ดไปอีก
เองเอาต้มมะระ
ผมลองเลย ลองยอดเลย
เองเอาต้มมะระมา
ไม่ต้อง
อืม อืม มะม่วง บับมา เนื้อปี ปึ๊บ โอ้แล้วน้ำพริกกะปิเป็นพริกแห้งด้วย
น้ำตาไหล
ว่าโขกอย่างเดียวผมโขกเลย
ร้องไห้หาแม่
อืม
แม่จ๋าเผ็ดจัง
อืม
งง
บวบเหลี่ยม
บ้านไม่เห็นกิน
อะไร กินนี่คาถ้วยนะ
ตือฮวน ตือฮวน
เอ้า
อืม
กิน มันกินกับข้าวหลายอย่าง
อืม
อืม ไม่รู้จะกินอะไรถูก
คือปี อร่อยจริงคือปี
ไม่รู้จะกินอะไรถูกมันหลายอย่างแล้ว
ไม่เคยถอย
ต้องร้องไห้
ต้องเคี่ยวกบก็ครับ ยกเลยครับ บับ ต้องระวังเพราะเผ็ด นี่ครับ ปกติพรานพรก็ จะไม่ค่อยกินเผ็ดนะ มันให้เจอไปหน่อย ผมต้องครบ
สุดยอด
นี่ครับ
จี๊ดจ๊าด
แต่แต่แกงที่เรียกนี่คือเข้มข้นนะ นี่ครับ ปั๊บเขาให้นะ นะ เด็ดขาดเลยครับ เรากินกันมันชวนทุกอย่างร้อนหมดเลย
อาขี้มูกไหล
มันก็ร้อนร้อน
นู่นก็ร้อนนี่ก็ร้อน
แล้วก็ นี่ครับ ทำให้
รสชาติ
อืมร้อนอีก โอ้เด็ดขาด อืม
เอา
ตือฮวนนี่เป็น อย่าง เขามีเครื่องในหมูนะครับแล้วเนื้อหมู ดอกดอง แล้วปรุงรส ลองดูครับ ตือฮวน สุดยอดมาก วันนี้กลางคืนไม่ต้องไม่หวงแล้ว
กินเยอะ
อืม อืม อร่อยมาก พานพรร้องไห้ครับ บอกว่ากินแกงไตปลาเผ็ด ผมเลยจัดจัด นี่ปีให้เผ็ดหน่อย
ชิมหมด
สุดยอดมาก ทุกอย่างมันเข้ากันนะวัน อันนี้ อันนี้มัน นี่ก็แบบนึง อันนี้แบบนึง นี่แบบนึง แต่เข้ากัน
เข้า
แต่ละคำนะครับ
สุดยอด น้ำหูน้ำตาไหล
อืม
มาบ้าน
อิ่ม
ไม่ต้องกลัวอด
อิ่มมาก อิ่ม ให้ช้อนนะ มันลืมไม่ได้นะคือ คือท้องเนี่ยอิ่มแต่ว่าปากหิว เคยดูนะครับ มันมันมันแบบ เวลากินข้าวอร่อยแต่มันมันไม่อยากหยุดนะ
จะตกดึกแล้ว ปลุกปลาปลุกปลา
เออ ผมชอบ
สุดยอดแกงขี้เหล็กอ่ะ
มันมันมันข้นอยู่ก่อน
ใช่
คลุกข้าวนะหยิบไข่นะ จากโยนให้โดนนั่น ให้โดนใบเกียก่อน แกงเล็กคลุกข้าวครับตอนนี้โอ้พริกกะปิ ไม่เป็นไรครับผมเผ็ด แต่ถ้าเรา ไอ้ข้างในที่มันไหนบอล มันพวงมันพวงเลยมันล้างเองเนี่ย
อร่อยปลา
มันจะเรานี้ ไม่ได้กิน นี่ครับไอ้ตือหวนนะ ใส่เข้าไป โอ้โห
หืม
ไอ้หมูเด้งกับหมูกรอบ
พอ
อืม
เด็กมานอนมาค่ะ บ้านปะ
ตือตือหวนตือหวนสุดยอด
ปาก ปาก ปากไม่อิ่มครับ แต่ท้องอิ่ม บอกเลย
น้ำตาไหล
อะไรน้ำตาไหล ทำไม เผ็ดอะไรอ่ะ
กะปิ อืม
เอาอีกไหม
อืม
ต้มมะระเอาอีกป่ะ
อืม ลองครับ
จาน
ลอง
เอาเลยยกไปเลย
อ๋อ
จานไม่ต้องเกรงใจจานยกเลย
อืม
มีเยอะ
โอ้ โอ้ โอ้ย
จานยกเลย ยกต้องตั้นนั่นแหละนั่นแหละเออจานยก
ทุกอย่างมัน เหมาะเจาะครับ ทั้งร้อนทั้งอะไรไม่รู้ แต่มันก็
จานยก
คือทุกอย่างเป็นเป็น เป็นสมุนไพรครับ แล้วก็ หัวเปียกเลยครับ อืม
ไปเลย ไปลำไปเลยแล้วเข้าโกเลย
ข้าวเอาอีกไหมข้าว
มัน มันไม่ได้ขมนะแต่มันแต่มันแบบเหมือนร้อนอยู่ข้างในแล้วอุอยู่
มันหวานไม่ขม
อืม
มะรักเรา
อ่ะ
นี่มันก็บอกมันมันก็ต้องขมหน่อยหน่อยเนี่ยหน่อยนึง
อืมอืม อ่ะ
เอาข้าวอีกก็ดี
อ่ะอืม
เองอ่ะ
อ่ะ โอ้สุดยอดครับ อืม
พอแล้วใช่ไหม
อืม
จานข้าวอีกไหม
ครับพอแล้วครับ
พอแล้ว
อืม อืม โอ้ยต้องต้องขอไปแกงไตปลาเลยนะเพราะว่า ใช้บริการน้อยมากเลยวันนี้ เล่น อืม โอ้ ชอบเลย
โอ้อิ่ม
โอ้ย โอ้
สามทุ่มพอดี
โอ้ย
มันจะประมาณนี้แหละ
กำลัง กำลังดี
ก็ดีครับ
เออ
นอนกันนอนสบายแล้ว
เออ กินข้าวอาบน้ำนอนสามทุ่มครึ่ง
นอนพอดี
พอดี
อย่าเกินสี่
ใช่
เอา
อืม ฟันฟันข้างในเก็บ รู้ไหมมันคือบอกอ่ะ ไอ้มันเป็นเหมือนไอ้ร้อนในอ่ะ แล้วลามมาที่ฟัน
ร้อนไหน
ไอ้ ฟันฟันกรามนะ อืม โอ้ โอ้ย
เป็นไง อร่อย
อร่อยมากครับ แล้ว สิ่งเหล่านี้กินคนเดียวไม่มีทางเลยครับ กินสองคนนะ สุดยอดมาก โอ้โห โอ้ย โอ้โหสุดยอด โอ้ครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ